วันนี้เสนอคำว่า Ecosystem หรือระบบนิเวศ Ecosystem หรือระบบนิเวศ หมายถึงกลุ่มสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ หรือจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติในแต่ละท้องถิ่น มีความแตกต่างหลากหลายเช่น บางบริเวณมีแม่น้ำ ลำธาร คลอง ชายทะเล ป่าชายเลน และที่ราบเป็นต้น มาพบสิ่งมีชีวิตมากมายอาศัยอยู่ร่วมกัน พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิต มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างเป็นระบบ รวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ระบบนิเวศมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับลักษณะของสิ่งมีชีวิต และแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ซึ่งจะเป็นระบบนิเวศขนาดใหญ่ เรียกว่าโลกของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง